พร้อมกับคุณแม่นะครับโอ้ย
อีกทีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝั่งนี้ด้วยแก้วลงฝั่งนี้ด้วยจ้า
ครับแขนตรงก่อนนะจังหวะจากนี้หนึ่งสองสามแขนตรง แขนตรงก่อนนะครับ สองหนึ่งสองสามช้าช้า
บริเวณ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังว่าใครเป็นนางสาววันนี้เห็น เดี๋ยวรอดูเขา แล้วก็บอกนิดนึงว่าน้องน่ารักยังไงถ้ารออยู่ เดี๋ยวอดใจรอแป๊บเดียวริ้วขบวนเหล่านี้ริ้วขบวนก็จะอยู่ที่นะครับ พร้อมกับคุณแม่นะครับโอ้
น้องว่ายสวยมากๆเลยค่ะ
ย วันนี้เนี่ยแต่งกายด้วยชุดไทยร่วมสมัยเด็กไทย น้องอบิเกลครับมาในทรงผมมัดจุกกลางศีรษะสวมมงกุฎเพชรครับ ทัดผมด้วยดอกทับทิมซึ่งเป็นดอกไม้ประจำนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วยังเสริมสวมเสื้อแขนกุดสีทองมีการจับดอกทับทิมตรงไหล่ทั้งสองข้างตกแต่งด้วยผ้าชีฟองประดับเพชรและทับทิมนะครับ
และเชิญทุกท่านจากทั่วโลกให้ได้เข้ามาสัมผัสความงดงามของวัฒนธรรมไทยความน่ารักของเด็กไทยด้วยนะคะวันนี้
นี่เห็นไหม นางสงกรานต์นะตัวน้อยของเรา
ละลายไปหมดแล้ว
ปีนี้เนี่ยมาเลย
ทุกวันจะถือสังมาแต่วันนี้ไม่ค่ะน้องมาพร้อมกับปืนฉีดน้ำพร้อมเล่นน้ำเลยนะคะวันนี้
โอ้ น่ารักมากเลยฮะ นี่คือถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับของไอคอนสยามของเราที่ มี เดี๋ยวฝากด้วยนะฮะขอกระบอกใหญ่เลย
ขอบคุณก็บอกน้ำเต็มๆให้น้องนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวให้ริ้วขบวนของเราเตรียมตัวกันสักนิดหนึ่งนะฮะจะได้
ถูกเล่าขานส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจบจนปัจจุบันค่ะ
เอาละครับในเวลานี้เดี๋ยวเราจะได้ขออนุญาตนะครับได้ร่วมพูดคุยกับ คุณชมพู่แล้วก็น้องอบิเกลกันด้วยนะครับผมโอ้วันนี้ตื่นเต้นมากๆ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดี พี่ชมพู่นะครับสวัสดีน้องน้องเกลนะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี อ่ะสวัสดีทางนี้ด้วยลูกทางซ้ายเออ้
โอ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
รอบเลยตอนนี้
<laughs> ชอบร้องเพลงนะคะใช่ไหมน้องเกล
อ่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปนะครับวันนี้
ใช่
โอเคเอ้า
สงกรานต์เป็นยังไงบ้างคะน้องเกล หนูบอกว่าสนุกใช่ไหมคะ สนุกเนาะ
เอาอย่างนี้ถามความรู้สึกกันหน่อยทั้งน้องเกลแล้วก็พี่ชม ได้มาเป็นนางสงกรานต์ไอคอนสยามเป็นยังไงบ้างครับ
น้องเกลค่ะ วันนี้น้องเกลมาเป็นน้องวันนี้น้องเกลมาเป็นอะไรคะ
แต่งชุดเป็นอะไรคะ
วันนี้น้องเกลแต่งชุดเป็นอะไรคะ
เล่นสงกรานต์
ออกมาเล่นสงกรานต์
อ๋อชุดเล่นสงกรานต์
น้องเลยมาพร้อมปืนฉีดน้ำ
ใส่ชุดนี้เราชอบไหมครับลูก ชอบไหมครับ
น้องชอบชุดไหมคะ ชอบชุดไหมคะ ชอบค่ะใช่ไหมคะอ่า
โอเค และทางทางพี่ชมพู่ล่ะครับ วันนี้ได้มาเต็มยศขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจที่ทางไอคอนสยามนะคะ ก็ให้เกียรติ
หนูร้องเพลงอะไรลูกหนูร้องเพลงสงกรานต์ไหม
เป็นลูกคู่เป็นลูกคู่ เดี๋ยวจะให้ร้องแบบเต็มๆเลยสักครู่หนึ่งเออ
ค่ะ เอาเป็นว่าสวยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาเป็นนางสงกรานต์คู่กับน้องเกลปีนี้ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
น้องเกลครับ น้องเกลครับ วันนี้ชอบชุดวันนี้ไหมครับ ชอบ ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สวยไหมสวยไหม สวย ให้ใส่ชุดนี้ทุกวันเลย โอเคไหม โอเคนะ
โอเคด้วยโอ้
โอเค
ค่ะ
คืองานสงกรานต์ไทยเราเนี่ยจริงๆ เราคุ้นเคยกันทุกๆปี ถ้าเกิดอยากจะให้พี่ชมพู่ช่วยเชิญชวนนะเสน่ห์ของสงกรานต์ไทยให้กับแบบนักท่องเที่ยวเนี่ยพี่ชมพู่อยากแนะนำอะไรฮะ
ค่ะก็หมายถึงว่าเสน่ห์ของของ
ของสงกรานต์ไทยเรา
ของสงกรานต์ไทยใช่ไหมคะก็แน่นอนล่ะค่ะชมเชื่อว่าเอ่อเทศกาลสงกรานต์นี่เป็นอะไรที่เรียกว่าทั่วโลกรู้จักเนาะแบบเอ่อ
ครับ
water festival ใช่ไหมคะน้องเกล
น้องเกียวอยากร้องเพลงใช่ไหมเต็มที่วันนี้
เออเดี๋ยวให้เต็มๆอีกทีหนึ่งลูก
ค่ะ ใช่ ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ทั่วโลกเนาะก็รู้จักเอ่อประเทศไทยรู้จักเทศกาลสงกรานต์นะ Water Festival ค่ะก็จริงๆจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาตินะแต่ว่าเป็นคนไทยเดี๋ยวแม่เปิดไมค์ให้ค่ะแป๊บหนึ่งลูกค่ะ ได้เดี๋ยวแม่พาเดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อค่ะโอเค ต้องมีรางวัลทำงานเสร็จต้องมีรางวัลวันนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ก็จริงๆสำหรับเอ่อชาวไทยนะคะที่เอ่อช่วงสงกรานต์นี้ถ้ายังอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ก็มาที่ไอคอนสยามกันได้ เพราะว่าเรามีกิจกรรมทั้งให้เล่นน้ำแล้วก็มีแอร์เย็นๆมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำมากมายเลยค่ะ ก็มาร่วมสืบสานประเพณีด้วยกันที่นี่ค่ะ
ครับผมซึ่งจริง ๆ นี่วันนี้เอ่อทางคุณชมพู่แล้วก็น้องแอบิเกลมานี่จริงๆเหมาะเลยนะ เพราะว่าปีนี้เราก็เน้นเรื่องด้วยเรื่องของแบบครอบครัวที่พาน้องๆมา
ค่ะ
มี kids zone มีอะไรให้ได้เล่นน้ำกันด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอออ่ะโอ้เลยอย่าออกอย่ากินนะลูกนะเออ
พวกเราสบายจะดีใจยะที่จะดี
เออเพราะมากเลยครับผมนะฮะ
อ๋อ
ฟ้าใหม่อะไรนะฟ้าใหม่
กนะ
อ่ะช่วยกันค่ะ
ตา สกานะเป็นทุน
เออ
นุน
เอาลูกไปลูกไปต่อเรื่อยๆน้องเกลไปต่อเรื่อยๆครับเชิบ
เอาท่อนเดิมก็ได้ลูกได้ท่อนเดียวเอาท่อนเดิมก็ได้ค่ะ
<laughs> เอางี้
อ่าทำนองมาแล้วค่ะ
เห็นชอบรำด้วยเอาเพลงมาเอาเพลงมาดูสเต็ปหน่อย เออ
ขอท่าเต้นด้วยค่ะมา
โยกไปเลยลูก
หยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลาน
โดโดโด
พอขวัญชื่น
อ่ะเดี๋ยวรำเพลงสงกรานต์สักหน่อยไหมน้องเกล
เรามารำด้วยกันเลยค่ะ
เพลงนี้เพลงนี้ เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ยังไงเวอร์ชันนี้อาจจะยังไม่เข้าทำนองเข้าจังหวะใช่ไหมโอเคเมื่อเช้าเมื่อเช้าแอบเห็นน้องเกลรดน้ำดำหัวป๊าป๊ามามาแล้วใช่ไหมลูกเออ <laughs> โดนยึดแล้วตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวถามคุณแม่ก็ได้เนาะ
น้องค่ะเมื่อเมื่อวานเมื่อวานน้องรดน้ำใครคะ
แม่กับป๊า
จับไม่ได้นะคะนั้นแสบ
เออส่งปืนฉีดน้ำนะฮะอ่ะ
อ่ามีมี
นี่นี่นี่
มีปืนให้หนูแล้วค่ะ
น้องเกลฮะ เอออ่ะอะไรนะ bubble
ในสงกรานต์หนูอยากฉีดน้ำกับใครดีคะ
น้องเกลอยากฉีดน้ำใส่ใครคะสงกรานต์นี้
อยากฉีดน้ำเล่นกับใคร
มีไหมลูก มี
ถูกใจถูกใจ
ยิงทีเดียวหมดเลยนะฮะเตรียมอันต่อไปไว้ให้ด้วยนะฮะทีมงานฮะเอออ๋อนี่ได้คำตอบแล้วฉีดคุณแม่ฉีดคุณแม่
โอ้ นี่เต็มเวทีเลยค่ะ
<laughs> อ่ะให้ให้พี่ชมพู่เล่าก็ได้เห็นบอกว่าน้องเกลได้แบบรดน้ำดำหัว
ค่ะก็
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ก็จะแบบว่าเหมือนเป็นธุระให้ทุกๆเทศกาลเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือว่าวันพ่อวันแม่วันสงกรานต์หรือแม้แต่วันเกิดน้องๆค่ะเขาก็จะเตรียมค่ะ
ครับ แล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้คือได้ให้พรได้ให้ให้ศีลให้พรน้องเกลด้วยไหมฮะ
ก็ก็ก็บอกให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะให้มีให้มีให้สดใสแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ให้ให้เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
อ๋อ เชื่อว่าโอ้โหเป็นที่รักของทุกคนแน่นอนตอนนี้คือทุกคนนี้มารอน้องเกลอยู่เลยนะฮะ
แจกความสดใสนะคะ
นี่น้องเกลน้องเกลครับน้องเกลครับไอ้หันมาแล้วหันมาแล้วอันนี้กับปืนฉีดน้ำอันไหนเล่นแล้วสนุกกว่ากันลูกปืนฉีดน้ำเหรอเรามีปืนฉีดน้ำไหม
อะไร มีปืนฉีดน้ำไหมคะ
อันเล็กๆมีไหมที่นี่คือคือพรมจนชุ่มฉ่ำไปทั่วเวทีแล้วนะฮะเออเอาลูกเป็นนางสงกรานต์ที่ขยันจริงๆ
นี่
<laughs> เออ
ชมพู่ได้อวยพรแล้วก็เชิญชวนแฟนๆชาวต่างชาติให้มาเที่ยวสงกรานต์ประเทศไทยได้ไหมคะ
ค่ะก็ชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงดีอะชวนยังไงดี ก็มาถูกที่แล้วค่ะ ถ้ามามาเที่ยวเมืองไทยนะคะ ยังไงก็ต้องมาเช็คอินที่ไอคอนสยามค่ะ ก็เชื่อว่าจะเป็นที่ที่ถ้ามาในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทยนะคะ มีอาหารอร่อยๆ มีกิจกรรมให้ทำมากมาย แล้วก็เอ่อมีสินค้าแบบไทยๆให้ให้เลือกซื้อเรียกว่ามีมีครบครันค่ะ ยังไงก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดสำหรับชาวต่างชาติค่ะ
ใช่เลยค่ะ So everything here at ICONSIAM for Songkran Festival, of course, the best place to celebrate. Hello อ่ะกลับมาแล้วพร้อมปืนฉีดน้ำนะคะ
ช็อตเมื่อกี้คือวิ่งไปยิงไปอย่างนี้เลยนะ
ฉีดเล่นกับแฟนๆทัน
เออ
ตอนนี้เวทีชุ่มฉ่ำมากนะคะ น้องเกลค่ะ เรามาเล่นสงกรานต์กันเนาะมีพี่ๆเขามารอหนูเต็มเลยฉีดน้ำเล่นกับพี่ๆเขาหน่อยได้ไหมคะ
ไหนอ่ะลองฉีดน้ำแฟนคลับลอง
นี่หันหลังมาด้วยนี่
เป็นเป็นสายลัก
อ่าป้าลงไปเล่นสงกรานต์นะคะกับพี่ๆนิดหนึ่ง
หมุนตัวฉีดหมุนตัวฉีดอ่ะ นี
อ่า
่ อ่ะฝากพี่พี่ทีมงานนะฮะ โอเค
ใครอยากเล่นน้ำกับน้องเกลนะคะโบกไม้โบกมือให้น้องได้เลยนะคะ
ให้ไปฉีดให้ทั่วถึงเลย
เต็มที่
ก็จะไม่ค่อยได้รับงานลักษณะแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่า
ครับ
เอ่ออาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่อนข้างจะแบบว่า
ไม่จริงครับ ไม่จริง ไม่จริง
ค่ะแต่ว่าค่ะ
เหมาะมากๆค่ะ ใช่วันนี้ทุกคนคะพี่ชมพู่สวยไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี
ใช่เลย
่
ค่ะแต่ก็เป็นโอกาสพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าก็อยากทำงานกับลูกก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณไอคอนสยามค่ะที่เอ่อเป็นส่วนหนึ่งให้มีโอกาสได้สร้างความทรงจำน่ารักน่ารักกับลูกเนาะโตไปก็เออครั้งหนึ่งเราเคยเป็นนางสงกรานต์กับแม่นะอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะค่ะ
ครับ นี แล้วคือเป็นนาง <laughs> ยิงกราดเลย
มากค่ะ ยิงกราดยิงกราดนะคะ
นี่อู้ฉีดถูกคนซะด้วยนะลูกนะ ฉีดถูกคนเลย
เกลพี่เกลเกลเกลยี่โยงยี่โยงเกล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 ครับเกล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 
เกลกล้องหน้าลูก
น้องเกลน้องเกลกับกล้องนี้หน่อยครับ กล้องนี้จ่ายกล้องนี้ น้องเกลน้องเกลครับเกล อ่าเก่งจังเลย เกลเกล ได้ไหมได้ไหม